อ้าว สองจ้ะ อุ้ย ตามหาเห็ดระโงกบ่พ้อจ้ะ เขาไต่เบิดจ้ะพี่น้องจ้ะ เปลี่ยนเป้าหมายจ้ะ สาวฝน ตามแดงกอจ้ะ ระโงกยังมือใหม่สร้างมา จะสิพาไปตามอีกจ้า ดอกงามให้จ้ะ นี่พ้อแกงมาเนาะจ้ะ เดินทางผู้เดียวมื้อ ลุ้นสาวฝนเด้อจ้ะ เจอแล้วจ้ะ โทรประมาณนี้ พอดีแกงแซ่บเลยจ้ะนี่ เห็นเหลือๆ เลยจ้ะ งามเห็ดผึ้งขาเตี้ย ไข่ผึ้งขมิ้นจ้ะ น้ำจ้ะงาม เห็นน้ำสาวฝนบ่จ้ะนี่ เอ้ย เอาถือกิน บ่เป็นหยังจ้ะ งามคือเก่า สวัสดีจ้า สวัสดีในวันที่ 10 มิถุนายน 67 จ้ะ มื้อนี้มาพ้อกับสาวฝนเดินทางผู้เดียวจ้ะ ก็มาลุ้นมาชมกันว่าสาวฝนสิหมานบ่ สิไปตามเห็ดระโงกจ้ะ ไปกันเลยจ้า จ้า สาวฝนเดินทางผู้เดียวจ้ะมื้อนี้ นี่เห็นแล้วจ้ะ ตามล่าระโงกคือเก่านะจ้ะ วัดสร้างติดภารกิจจ้า กำลังโผล่เลยจ้ะ ตัวขึ้นสูงๆ กับพี่น้องก็สิไต่ไปแล้วจ้า หนึ่งจ้ะ กำลังแตก พี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง ร่างโผล่เลยจ้ะ ดอกงามให้จ้ะ ใส่เวลายางตอนนี้จักหน่อยจ้ะ พี่น้องเพิ่นมาไต่เบิดจ้ะ มานอนเฝ้าเลยเนาะจ้ะเนาะ จ้า โอ้ย สาวฝนก็เห็นแต่ไข่เลยจ้ะมัน ไข่ เจอแล้วจ้ะ โทรประมาณนี้ พอดีแกงแซ่บเลยจ้ะนี่ นี่เลยจ้ะ นี่พ้อแกงมาเนาะจ้ะ เดินทางผู้เดียวมื้อ ลุ้นสาวฝนเด้อจ้ะ โอ้ย พี่น้อง ตีเครือลมทวนแล้วจ้ะ ว้าว จ้า แกงแซ่บแฮงจ้ะ โตใหญ่จ้ะ เอ้ย ดอกงามแฮง โอ้ย งามมากก็บ่เห็นจ้ะ จนบาน แดงหน่อยจ้ะ อ้าว สองจ้ะ อุ้ย ตามหาเห็ดระโงกบ่พ้อจ้ะ เขาไต่เบิดจ้ะพี่น้องจ้ะ เปลี่ยนเป้าหมายจ้ะสาวฝน ตามแดงกอจ้ะ ระโงกยังมือใหม่สร้างมา จะสิพาไปตามอีกจ้า เห็นนำสาวฝนบ่จ้ะนี่ เอ้ย เอา ถือกิน บ่เป็นหยังจ้ะ งามคือเก่า เห็ดกอออกจ้ะ เมื่อวานสาวฝนมาบ่เห็นพ้อดอกเลยพี่น้อง โอ้ เมื่อวานสาวฝนมาบ่เห็นพ้อดอก มื้อนี้หลายดอกอยู่จ้ะ บัดสิหมานก็บ่ยากจ้ะ อุ้ย เห็ดเผิ้งขาเตี้ย แกงแซ่บคือกันจ้า อุ้ย ถือฝน บาน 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 ไปปิ้งตำป่นจ้ะ กอใหญ่ มีอีกจ้า มีอีกจ้า เห็ดเผิ้งเด้อจ้า เห็นสวยงาม เห็ดเผิ้งขาเตี้ย เห็ดเผิ้งขมิ้นจ้ะ งามจ้ะ งาม โอ้ มาแบบเป็นคู่ อุ้ย แต่คนถ่ายผู้เดียวก็ขอถ่ายเป็นช็อตเด้อจ้ะ หมู่ใหญ่อยู่จ้ะ แต่บ่ได้หลากยาวเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย เมื่อวานสาวฝนมาบ่พ้อเด้อจ้ะ มามื้อนี้บานเบิดจ้ะพี่น้องจ้า เผิ้งขาเตี้ยอ้อมโพนอยู่จ้ะ โอ้ย เห็นเรื่อยๆ เลยจ้ะ สาวฝนคิดอยากจ้ะ สิเอาไปนึ่งจิ้มแจ่ว หอมเด้อจ้ะ เห็ดถ่าน ดอกจุ่มก็งาม นี่จ้ะ โอ้ พอนึ่งแล้วเด้อจ้ะ พอจิ้มแจ่วแล้ว โอ้ พี่น้องเพิ่นก็เอาเป็นหมู่เลยจ้ะ ไปเคลียร์เอาเนาะจ้ะเนาะ สาวฝนสิบ่ได้เอาหลายเด้อจ้ะ มีตาใส่ ออกหลายคักอยู่จ้ะ เห็ดถ่าน นี่รุ่นนี้ สุดยอดเลยจ้ะ นี่แต่ดอกกำลังพอดีแซ่บ โอ้ย ออกคักออกแน่ เรื่องแบบใหญ่จ้ะเห็ดถ่าน โอ้ย เห็นจังซี่ค่ะ สิบ่เอาเกินไปจ้ะ เบิ่ง เบิ่งจ้ะ เบิ่ง โอ้ย โพดแท้นะจ้ะ เห็ดถ่านใหญ่ จ้า มื้อนี้สาวฝนพาเดินทางกลับบ้าน แต่ว่ากลับบ้านสาวฝนน่าจะ เพราะว่าปกติสาวฝนสินอนนาจะรวยจ้ะ มื้อนี้ก็สิกลับบ้านจ้ะ เพราะว่าช่างไปเคลียร์งานสา สาวฝนก็หมานอยู่จ้ะมื้อนี้ แต่ว่าไปฮอดบ้าน เดี๋ยวสาวฝนสิถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะ ว่าสาวฝนได้เฮ็ดหยังแหน่ เพราะว่าบางช็อตบางตอนก็บ่ได้ถ่ายจ้ะ เพราะว่ามาผู้เดียวฟ้าวเนาะจ้ะ ไปจ้า สาวฝนก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วจ้ะ ไปกันเลยจ้า จ้า สาวฝนมาฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วจ้ะ เห็ดที่ได้มื้อนี้สาวฝนสินึ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ นึ่งกินแจ่วจ้ะมื้อนี้ คิดอยากจ้ะ เห็ดบางชนิดสาวฝนก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเบิดเด้อจ้ะ ไปผู้เดียวฟ้าวจ้ะ เพราะทางสิกลับบ้านไกลแฮง ย้านฝนตกห่ำจ้ะ ดีมาฮอดบ้านฝนบ่ตกจ้ะ กอใหญ่นึ่งแซ่บๆ จ้ะ โอ้ สาวฝนก็ได้ประมาณกิโลครึ่งเลยจ้ะ ผู้เฒ่าเพิ่นมาหาเห็ด เพิ่นบ่ได้ ขอซื้อสาวฝน สาวฝนก็เลยขายอยู่ป่าเพิ่นจ้ะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งซ้ำจ้ะ ละโงกก็บ่ได้ถ่ายทุกดอก เก็บหม่องละสองดอกสามดอกจ้ะ ว่าพี่น้องเพิ่นไปนอนไต่หลายจ้ะ ที่เห็นไหวไข่ได้หลายกะเหลือหม่องละสองสามดอกจ้ะ มาดูนำกันว่า มื้อใหม่นี่หมายต่อไปสาวฝนพาพี่พาน้องไปหมายใดจ้ะ จังได้ยินข่าวว่าเพิ่นออกอยู่ ถ้าลุ้นนำกันเด้อจ้ะ นี่ กอใหญ่ก็มาหลายดอกอยู่จ้ะ ฝนมาฮอดบ้าน อุ้ย มืดฟ้ามืดฝนคักแฮงจ้ะ เดินทางออกจากป่าประมาณเที่ยง มาฮอดบ้านบ่าย 3 เด้อจ้ะ ถนนหนทางประมาณ จากป่ามาบ้านสาวฝนประมาณ 80-90 โลจ้ะ เฮ้ย หุ่นจะมาเด้อ ได้ยินแต่เสียง อากๆ ไปเลยจ้า ดีนะที่สาวฝนฮอดบ้านก่อนจ้า จ้า สาวฝนปาดขาเรียบร้อยแล้วจ้า ก็สิล้าง ละโงกไข่นี่เฮาก็สินึ่งจ้ะ มื้อนี้สินึ่งจิ้มแจ่ว เมนูกับข้าวแลงของเฮาจ้ะมื้อนี้ เฮ้ย ส่วนสิมาฮอดพี่น้องจ้า ขี่รถผู้เดียวก็สิมุ่นประมาณนี้เลยจ้ะ มุ่นแอบแฮบเลย ว่าสาวฝนก็เดินทางไกล พายกระต่ายหยอกมาเลย ถืกเห็ดถ่าน นึ่งกินกับเห็ดถ่านนี่แหละจ้ะ หอมๆ เห็ดถ่านนี่หอมเด้อจ้ะ เห็ดเผาะหนังสาวฝนก็ได้ แต่ว่าสาวฝนบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ได้มาประมาณกำหนึ่งนี่แหละจ้ะ ว่าย่างไปเห็นก็เลยเก็บเอานะจ๊ะนะ ปีนี้ไฟไหม้ป่าหลายคักจ้ะ เห็ดเผาะก็หลายหลาย แต่ว่าสาวฝนบ่ได้หา ว่าเห็ดดอก เห็ดละโงก เห็ดเผิ้งออกก็ได้ตามเห็ดเผิ้ง เห็ดละโงกให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ ตัวนี้เป็นเห็ดหาดแดง แกงนี่สิออกรสหวานบ่หืนจ้ะ แต่ลักษณะของเพิ่นเวลาเฮาเก็บสิเป็นยางจ้ะ แต่ว่าบ่หืน แต่ว่าต้องเป็นสีนี้เด้อจ้ะ เห็ดถ่านสาวฝน ส่วนสิฮอดบ้าน หยอกทับกันมาเลย ถ้าไปสองคนมีผู้หนึ่งจับกระต่าก็บ่มุ่นจ้ะ บ่เป็นหยัง ใส่ได้คือเก่า เบิ่งเห็ดกอใหญ่ติดเห็ดถ่าน ละโงกเฮาจ้ะ ช่างมันสิพาสาวฝนไปตามเบิ่งอีกอยู่จ้ะละโงก ถ้าไปแจ้งบ่ทันเขาเนาะจ้ะเนาะ ถ้าลุ้นนำกันอีกจ้า ว่าสิได้สิหมานส่ำใด เห็ดกอกำลังงางอะ เห็ดกอก็ออกหลายแต่บ้านเดียวจ้ะ ออกแต่บ้านน้องมิกเนาะจ้ะ บ้านอื่นก็ออกบ่ทันหลายเด้อจ้ะ ดอกจูมเพิ่น สาวฝนมักจ้ะ สาวฝนว่าแกงหวานดีจ้ะ เวลากินเคี้ยวนี่กรุบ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 แข็งดีจ้ะ เห็ดเผาะ จ้า มื้อนี้สาวฝนก็มาเป็นเห็ดระโงก เห็ดถ่าน เห็ดกอใหญ่ แต่นี่เป็นเห็ดหาดแดง สาวฝนบ่ได้ถ่ายเบิ่งจ้ะ กินได้เด้อจ้ะ บ่หืน บ่เฟื่อน มีรสหวานจ้ะเวลาแกง มื้อนี้สาวฝนสิเฮ็ดเป็นเมนูนึ่งจ้ะพี่น้อง นึ่งรวมมิตร คิดอยากนะจ้ะ ว่าไปเก็บเห็ดมานี่ก็ยังบ่ทันได้แกงกินปานใดอยู่จ้ะพี่น้อง บ่ทันได้กินอยู่ <laughs> แต่ว่าสาวฝนก็ขายเบิดเนาะจ้ะพี่ โอ้ย แต่แซ่บบ่จ้ะ ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะ มื้อนี้เป็นเห็ดรวมๆ เดินทางผู้เดียวจ้ะ บางช็อตบางตอนก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดนี่เด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้า ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนกับช่างกุ้งสิไปตามระโงกอีก สิได้สิหมานส่ำใดจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า